สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการผสมสารเคมีฉีดพ่นให้พืชกันนะคะ เราเตรียมน้ำใส่ถังที่เราจะผสมกันเลยค่ะ วันนี้เราสาธิตโดยการผสมในถังขนาด 20 ลิตรนะคะ การใส่น้ำในตอนแรก เราจะใส่น้ำประมาณครึ่งถังผสมก่อนนะคะ เพราะเราจะต้องเหลือปริมาตรสำหรับที่เราจะเติมสารแต่ละตัวลงไปค่ะ อันดับแรกใส่คาร์บกรีน อัตราใช้จะอยู่ที่ 10-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ถ้าเราผสมสารหลายๆตัว เราควรใช้ที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ คนคาร์บกรีนให้เข้ากับน้ำก่อน เพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำ ลดความกระด้างให้เหมาะต่อการผสมสาร นอกจากนั้นคาร์บกรีนยังมีคุณสมบัติในการเป็นสารจับใบด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ผสมสารเรียงไปตามลำดับดังนี้นะคะ โดยมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ คือสารทุกตัวต้องนำมาละลายในถังน้ำน้อยก่อนเทไปรวมผสมในถังใหญ่ค่ะ เริ่มจากสารที่เป็นผงก่อนนะคะ นำไปละลายในถังน้ำน้อยก่อน คนให้ละลายดีๆ แล้วค่อยเทไปผสมในถังใหญ่ค่ะ ตามมาด้วยสารที่เป็นสูตร SC หรือที่เราเรียกกันว่าสูตรครีม สูตรนี้เขาจะมีความข้นหนืดนิดนึงนะคะ ต้องนำไปละลายในถังน้ำน้อยก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งน้ำที่จะใช้ละลายสูตร SC นี้ควรใช้เยอะกว่าการละลายสารชนิดอื่น 2-3 เท่านะคะ เช่น สารอื่นๆเราใช้น้ำละลายประมาณ 1 ลิตร สำหรับสูตร SC นี้เราควรใช้ 2-3 ลิตรเลยค่ะ เมื่อละลายได้ดีแล้วก็เทไปรวมผสมในถังใหญ่ค่ะ จากนั้นเราก็ละลายสารที่เป็นสูตร EC หรือที่เรียกกันว่ายาน้ำมันค่ะ วิธีการแบบเดียวกันเลยนะคะ คือนำสารมาละลายในถังน้ำน้อยก่อนสารที่เป็นสูตร EC นี้เมื่อเทลงน้ำจะเปลี่ยนสีจากเดิมเป็นสีคล้ายนมเลยค่ะ เมื่อละลายดีแล้ว เราก็เทไปรวมในถังใหญ่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะละลายพวกปุ๋ยน้ำนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ คือละลายสารในน้ำน้อยก่อน แล้วค่อยเทไปรวมผสมในถังใหญ่ จากนั้นตามด้วยปุ๋ยและธาตุอาหารเสริมของพืชค่ะ ละลายในถังน้ำน้อยก่อน แล้วเทไปรวมผสมในถังใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ อันดับสุดท้ายจะเป็นยูไมเนอร์ เช่นเดียวกันค่ะ คือละลายในถังน้ำน้อยก่อน แล้วเทไปรวมผสมในถังใหญ่ค่ะ โดยการละลายยูไมเนอร์ควรใช้น้ำละลายเป็น 3 เท่าจากปกตินะคะ จากนั้นคนให้สารทั้งหมดผสมรวมกันดีค่ะ ถ้าปริมาตรของน้ำยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็เติมน้ำลงไปให้ครบในช่วงท้ายนี้ได้นะคะ ขั้นตอนการผสมสารต่างๆ ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ควรแยกผสมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช กับปุ๋ยและธาตุอาหารเสริมนะคะ สามารถนำวิธีการนี้ไปปรับใช้กับการผสมสารในถังผสมขนาดต่างๆได้เลยค่ะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ